ปิตะเล มาตะเล ยาตะเล ปมาเทนา ทวารัตเย นาคตัง สัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเต ปิตะเล มาตะเล ปมาเทนา ทวารัตเย ทวารัตเย
ว่าเป็นพอ
นาคตัง
หรือว่าเป็นพอ
สัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเต ปิตะเล มาตะเล ยาตะเล ปมาเทนา ทวารัตเย
ไปไหมนั่งไปนั่งข้างไอ้พัตเตอร์
นาคตัง สัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ กรรมอันใด ที่กับผม เคยได้สลังพังพลาด ได้ประมาท ต่อคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอให้คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ได้ยกโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่กับผมด้วย หมอบลงเอาขันไปใส่พอครับเข้าไปใกล้ๆนับเข้าไปใกล้ๆหมอบลงเอาบอกลูกบอกเต้าเอาบ้านนี้ลูกเต้าไปอยู่คนแล้วก็ให้ฟัง
ผู้ชาย
คำฟังเจ้าฟังนายฟังหัวหน้าเขา อย่าสัไปลื่นขั้วหัวหน้าเขาเด้อมันเขาเบามันขังเถอะ
ตัวเป็นลูกผู้ชายต้องรับใช้ชาติมันจังค่อยเป็นลูกผู้ชาย
มันเก่งแล้วล่ะได้ไปรับใช้ชาติลูก
ต้องตั้งใจ มันใจหยังก็ไปโลด
ลาไป
ตัวเป็นผู้ชาย
ตามสะดวก
บ่ต้องน้อยใจ
เอา นับเข้าไปกราบใส่ตักคอตักเมียตักจากใจซะก่อน กราบเข้าไปดีๆลูก เอาประกาศพอบ้าง พอกราบ ยามเข้าไปมันจังบ่มีกรรมมีเวรมันจังบ่มีแนวของแนวค่ามันจังไปสะดวกสบาย บ่ได้มีกรรมมีหยังต่อกันยามเข้าไป
ตั้งใจตัวเป็นลูกผู้ชายเนี่ยบ่ต้องน้อยใจ
ก็ได้ไปรอดท้อง นะ เอาละลูกบาทนะครับ